ข้อความพิเศษถึงคุณวันนี้นะคะ สิ่งที่ดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ ห้าเหรียญนะคะ ความโดดเดี่ยวและความเดียวดายที่คุณสัมผัสถึงภายในใจคุณ ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกสับสนว่า เราจะหาเงินเพิ่มเติมได้อย่างไร เราจะมีความมั่งคั่งหรือเคลียร์พลังงานลบในตัวเองได้อย่างไร ในเมื่อสิ่งเดิมที่คุณเคยเรียนรู้มาก็คือ มันยากลำบาก ชีวิตมันยาก ชีวิตมันลำบาก บางสิ่งบางอย่างที่มันสูญเสียไป มันทำให้คุณรู้สึกห่อเหี่ยว โดดเดี่ยวในใจ มันเป็นข้อความของการตกผลึกและการมองย้อนกลับไป ในตนเองนะคะ เพราะว่าไพ่ห้าเหรียญในหน้าไพ่เนี้ยไม่ได้พูดถึงความขาดแคลนในใจอย่างเดียว แต่มันเหมือนกับในความขาดแคลน ในความรู้สึกที่คุณ ยังไม่ได้สามารถที่จะร่ำรวยขึ้นมาได้ ยังไม่ได้สามารถที่จะมีทุกอย่างอย่างอย่างใจได้ แต่คุณพยายามมองมันเป็นแบบเป็นแง่บวก มันเหมือนกับคนที่ไม่มีแล้วใช้คำว่าไม่มีอะมาพัฒนาตัวเองขึ้น มาเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้น ไม่ใช่จมกับคำว่าไม่มี อืม แล้วก็ สิ่งที่มันไม่มีอะในชีวิตคุณอะ มันไม่ใช่เคราะห์กรรม เช่น ยังไม่มีโชคสักที ยังไม่มีความรัก ยังไม่สมหวัง คุณมองมันว่ามันไม่ใช่เคราะห์กรรม แต่คุณมองว่ามันมันคือขุมทอง มันคือขุมทรัพย์ มันคือความยิ่งใหญ่ของชีวิตที่จะทำให้คุณผลักดันตัวเองขึ้นมา คุณเห็นไหมคะว่าในท่ามกลางสภาวะความเป็นอยู่แม่หมอคิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของปัจจัยสี่หรือการทำมาหากินเงินทองมากนัก แต่ทำไมคุณมองเห็นแต่ความดีงาม คุณมองเห็นแต่ความสุข คุณมองเห็นแต่ สิ่งที่มันเป็นไปได้ ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆ มันอาจจะแบบเป็นจินตนาการของคุณ เป็นสิ่งที่เยียวยาคุณอยู่ การที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ก็เหมือนกัน คุณเข้ามาเพื่ออยากจะเสพพลังงานบวกบางอย่าง เพื่อทำให้คุณไปต่อได้นะคะ แม่หมอว่าคุณกำลัง พินิจพิเคราะห์พิจารณาตัวเองกับเรื่องนี้อยู่ อืม ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ Queen of Swords อย่าได้กลัวสิ่งใดไปเลย ตัวเธอนั้นเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เสมอ เมื่อไหร่ที่เธอเลือกที่จะเห็นคุณค่าและตัดสินใจในสิ่งที่ตนเองอยากจะได้จริงๆ โดยไม่ต้องคิดลบ โดยไม่ต้องกังวลใดๆ ขอให้มั่นใจในตัวเอง เธอจะเข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลง หลังจากนี้ถ้าคุณเจอผีเสื้อ ถ้าคุณเจอสภาวะประมาณแบบ เราจะไปต่อได้ไหม ขอให้คุณถามหัวใจตัวเองค่ะ ว่าคุณอยากเป็นใคร อีกครั้งหนึ่งนะ คุณอยากเป็นใคร ไม่ใช่ว่าคุณเป็นใคร คุณอยากจะเป็นใครล่ะ คุณอยากจะเป็นคนที่จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้า หรือคุณอยากจะเป็นคนที่มองเห็นความเป็นไปไม่ได้ มองเห็นความทุกข์ มองเห็นความขาดแคลน มองเห็นความเศร้า เป็นเรื่องที่ทำให้คุณผลักดันตัวเองขึ้นมา เป็นราชินีถือดาบ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่จะเลือกรับผิดชอบชีวิตตนเองได้เพื่อจะเปลี่ยนแปลง คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบมีโชคมีลาภนะ อืม ไม่ว่าจะเสี่ยงโชคไม่ว่าอะไรชีวิตคุณไม่ได้ลัคกี้อย่างนั้น แต่ความโชคดีที่สุดก็คือว่าพละกำลังสติปัญญา ความคิดสัญชาตญาณในตัวคุณอะยิ่งใหญ่มากๆ เวลาที่คุณเจอทุกข์เจอเคราะห์กรรม เจอความติดขัดขัดสน นั่นคือบททดสอบที่ทำให้คุณดึงศักยภาพตัวเองมาใช้ ราชินีถือดาบคุณเป็นทุกอย่างที่คุณอยากจะเป็นได้ คุณมีตรรกะ มีอีโก้ มีวิธีคิด มีหลักการและมีเหตุผลแห่งตน ที่จะทำให้ตนเองสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าได้หวั่นไหว อย่าได้เอาสภาวะแวดล้อมรอบข้างแห่งความไม่มีมาตัดสินชีวิตคุณ คุณอยากเป็นใครจงเลือกรับผิดชอบนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณเอง ใบสุดท้ายสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ แน่นอน Page of Pentacles โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน ใครที่บอกว่าฉันแบบติดขัดเรื่องการเงิน เมื่อไหร่ที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองแล้วแบบรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่ย่อท้อ อดทนพยายามมุ่งมั่น คุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีเงินนะคะ หาเงินหาทองได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเองได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่บริหารจัดการเวลา บริหารจัดการชีวิต คุณไม่ได้เป็นทาสของเงิน ถ้าใครสักคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้แล้วคุณทุกข์เกี่ยวกับการเงินอยู่ นั่นคุณกำลังเป็นทาสเงิน ตัวคุณยิ่งใหญ่กว่าการเงินมากๆ ไอเดีย สติปัญญา เพราะว่าราชินีดาบพูดถึงเลยว่าความคิด ตัวตน สัญชาตญาณ หลักการเหตุผลและการแก้ปัญหาในตัวคุณน่ะยิ่งใหญ่มากๆ จงนำสิ่งที่ขาดแคลนมาเป็นบันไดเพื่อพัฒนาตัวเองสู่ความมั่งคั่งและความโชคดีในอนาคต ตัวคุณนั่นแหละคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง โปรดอย่าได้หวั่นไหวสงสัยในตัวเอง แต่จงศรัทธาและเชื่อมั่นในตนเอง ทุกเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้โชคดีอย่างคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถูกส่งมาเพื่อทำให้คุณจำตัวเองได้ว่าศักยภาพในตัวคุณมีมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์ มีสติเชื่อมั่นในตัวเอง แม่หมอคิดว่าไพ่ใบนี้ไม่กดดันตัวเองเลยนะคะ อืม กดดันตัวเองน้อยมากๆ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในพลังงานบวก เชื่อมั่นศรัทธาในการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณจะลัคกี้หลังจากนี้